กล่าวว่าท่านอาจารย์กล่าวว่าธรรมสูงสุดของพระพุทธเจ้าคือจิตว่าง นี่จะว่าอย่างไรครับ
คำว่าจิตว่างนั่นนะ เป็นคำที่ ผูกขึ้นใช้ ให้เรา เรียนง่ายจำง่ายพูดกันง่าย ไอ้คำว่าจิตว่างนั่นนะไม่มีตัวหนังสือโดยตรงแต่มีความหมายที่หมายความอย่างนั้น ข้อนี้จงช่วยกันฟังให้ดี ว่าเรื่องคำว่าว่างว่างว่างนั่นนะคำสูงสุดในพุทธศาสนาคือว่างจากตัวตน ไม่ใช่ว่างอันธพาลว่าว่างไม่มีอะไรหรือว่างไม่คิดนึกอะไร นั่นไม่ใช่จิตว่าง ในที่นี้ จิตว่างในที่นี้คือจิตว่างจากความยึดมั่นว่าตัวกูว่าของกู คิดอะไรก็ได้นึกอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ ถ้าจิตมันว่างจากความมั่นหมายเป็นตัวกูของกูก็เรียกว่าจิตว่าง มูลเหตุดั้งเดิมก็มันมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าท่านสอนว่าจงเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง สุญโยว่างว่างจากอะไร อัตเตนวาอัตตนิยาวาว่างจากตัวตนว่างจากของตน ท่านย้ำท่านสอนท่านขอร้องหรือท่านปลอบโยนก็ตามว่าเธอจงดูโลกโดยความเป็นของว่าง เพราะว่างจากความหมายแห่งตัวตนว่างจากความหมายแห่งของตน พอมันจิตมันเห็นว่างจากตัวตนว่างจากของตนในสิ่งทั้งปวง อย่างนี้แล้วจิตมันก็เคว้งคว้างไม่รู้จะไปฉวยอะไรมาเป็นตัวตนของตนนี่ จิตที่ไม่ได้ฉวยอะไรมาเป็นตัวตนของตนนี่เราเรียกว่าจิตมันว่าง ถ้าจิตมันไปกำไปกุมไปจับเอาอะไรมาเป็นตัวตนของตนแล้วจิตนั่นมันก็ไม่ว่างเลยเพราะมันติดกันอยู่กับสิ่งที่มันจับฉวยยึดถือ นั่นคำว่าจิตว่างเนี่ยมันถอดรูปออกมาจากพระพุทธวจนะหลายหลายคำเช่นว่าเธอจงเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง ว่างจากตัวตนว่างจากของตน เมื่อจิตมันเห็นไอ้โลกว่างจากตัวตนว่างจากของตนแล้วมันก็ไม่อาจจะจับฉวยยึดถืออะไร อย่างนี้อาตมาเอามาเรียกว่าจิตว่าง คิดนึกอะไรก็ได้แต่ไม่มีความหมายแห่งตัวตน ในใจไม่มีความยึดถือโดยความหมายแห่งตัวตน แต่ปากมันก็ต้องพูดตามภาษาชาวบ้าน บางทีก็บ้านของฉันเงินของฉันหรือว่ารักษาประโยชน์ของตนเป็นถ้อยเป็นความกันที่โรงที่ศาลอ้างสิทธิของตนอย่างนี้มันก็ทำได้ ตามแบบของชาวบ้านแบบของชาวโลก แต่ในใจของบุคคลนั้นอย่าได้ยึดถือโดยแท้จริง <laughs> ว่า มันเป็น ทรัพย์สินเงินทองของตน ปากมันอาจจะพูดว่าลูกของกูแต่ในใจที่มันรู้ธรรมะแล้วมันเห็นว่าไม่ใช่ของกูไม่มีความหมายแห่งของกู มันของอิทัปปัจจตาลูกหลานที่ออกมาเป็นแถวเนี่ย มันของอิทัปปัจจตาไม่ใช่ของกู ถ้ามันเห็นความจริงข้อนี้อยู่แม่ปากมันจะพูดว่าลูกของกูเรียกว่าลูกของกูอ้างสิทธิว่าลูกของกู ในเมื่อมันต้องอ้างมันก็อ้างแต่ในใจมันไม่มีความหมายมั่นเป็นตัวกูเป็นของกู ทรัพย์สมบัติเงินทองข้าวของก็เหมือนกันแหละก็ยึดนะยึดว่าตัวกูของกูมันก็เป็นทุกข์นะเอออย่าไปยึดเป็นของกู ก็ไม่เป็นทุกข์นะ ถ้าเอาไปฝากไว้ในธนาคารแล้วยังยึดมาเป็นของกูอีกมันก็นอนไม่หลับแล้วมันก็ต้องเป็นทุกข์นะ ไม่เท่าไรมันก็เป็นโรคประสาทนะ นี่เรื่องว่าตัวกูของกู มันมีอยู่อย่างนี้ ถ้ามันเต็มอยู่ในใจจิตมันก็ไม่ว่างถ้ามันไม่มีในใจเลยจิตมันก็ว่างพอจิตว่างเราก็สบายเราก็เย็นเราก็นอนหลับเราก็เป็นสุขไม่มีทุกข์ จิตว่างเป็นคำพูดที่อาตมาถือว่า เหมาะสมที่สุดรัดกุมที่สุดเรียนง่ายที่สุด แต่ขอยกเว้นจิตว่างอันธพาล จิตว่างอันธพาลนั้นเป็นทางออกของอันธพาล อันธพาลเขาใช้เป็นทางออกเพื่อจะแก้ตัว จึงเรียกว่าจิตว่างอันธพาล ใช้แก้ตัวว่าจะทำอะไรได้ตามชอบใจไม่ผิดกฎหมายไม่บาปไม่อะไรอย่างนี้จิตว่างอันธพาล มันว่างแต่ปากปากมันว่า แต่ใจมันยึดถือเต็มที่นั่นมันจิตว่างอันธพาล ถ้าจิตว่างโดยแท้จริงมันไม่ต้องพูดออกมาก็ได้ปากหุบเงียบก็ได้ ไม่ต้องพูดว่าจิตว่างอะไรว่างแล้วก็ว่าจิตมันไม่ยึดถืออะไรเป็นของตน ทีนี้ก็อยากจะให้ดูให้ละเอียดลงไปว่าไอ้ธรรมดาโดยปกติธรรมดาคนเรานี่จิตมันว่างนะ เช่นคุณนั่งอยู่แถวนี้ทั้งหมดนี่จิตกำลังว่างไม่ได้ยึดถืออะไรว่าตัวตนว่าของตน จิตว่างอย่างนี้จึงฟังอาตมาพูดรู้เรื่อง ถ้าอะไรเป็นตัวตนของตนกลุ้มอยู่ในจิตไม่มีว่างแล้วคงฟังอาตมาพูดไม่รู้เรื่องแล้วก็จะรำคาญซะด้วย เดี๋ยวนี้จิตมันว่างจากไอ้ตัวกูของกูพอที่จะฟังอาตมาพูดรู้เรื่องมันจึงมีประโยชน์ นั่นแหละประโยชน์ของจิตว่างเป็นอย่างนั้น แล้วมันก็นอนหลับแหละถ้าคนจิตมันว่างถ้าไม่จิตมันไม่ว่างมันนอนไม่หลับกินยานอนหลับกี่เม็ดมันก็ไม่หลับแล้วมันก็ตายเลยกินเข้าไปมากมันก็ตายเลย จิตมันไม่ว่าง นี่เรารู้จัก กันให้ยุติธรรมสักหน่อยว่าที่รอดชีวิตอยู่ได้ไม่เป็นโรคประสาทเนี่ยเพราะว่าจิตมันว่างอยู่ตามธรรมชาติว่างตามธรรมชาติ ตัวกูของกูไม่ได้เกิดขึ้นเพราะอำนาจของธรรมชาติ เช่นคนเข้ามาที่นี่ก็มาแต่ที่อื่นพอมานั่งลงตรงนี้เขาบอกโอ้นี่มันทำไมวะมันสบายใจบอกไม่ถูกว่า ไอ้คนนั่นเขาไม่รู้ว่าไอ้ธรรมชาติแถวนี้มันบังคับแวดล้อมจิตของเขาให้ว่างให้ลืมสิ่งต่างๆที่บ้านที่เรือน ข้างหลังนู่นหมด จิตว่างจากความยึดถือไม่นึกถึงอะไรไม่ยึดถืออะไร ก็สบายที่สุดมันนั่งตรงนี้มันนั่งกับก้อนหินเนี่ยทำไมมันจึงสบายที่สุดนะ เพราะธรรมชาติทั้งหมดนี้ต้นไม้ก้อนหินดินทรายตามมันมันแวดล้อมจิตใจให้ว่างไปเสียจาก ความยึดถืออะไร ที่ยึดถือมาแต่บ้าน คนกลุ้มใจมาแต่บ้านพอมานั่งตรงนี้มันว่างแล้วมันก็เลยหายกลุ้มใจมันสบายใจมันบอกไม่ถูก สบายบอกไม่ถูกไม่รู้เหตุผลแต่รู้สึกแต่ว่ามันสบาย นี่ถ้าใครมันมีจิตว่างอย่างนี้คนนั้นจะไม่รู้สึกเป็นทุกข์จะนอนหลับสนิทจะทำอะไรได้ดี จะคิดเลขก็คิดได้ดีจะเรียนหนังสือก็เรียนได้ดีจะทำการงานอะไรก็ทำได้ดีเพราะจิตมันว่างจากความเดือดพล่านแห่งตัวกูของกู นั่นจึงบอกเมื่อเช้านี้ว่าอย่าทำอะไรด้วยความหวังแห่งตัวกูของกูนะมีสติปัญญาไล่ตัวกูของกูออกไปเสีย ก็ทำงานนั่นด้วยสติปัญญาและอย่าหวังอย่างนั้นอย่างนี้อย่าหิวอย่างนั้นอย่างนี้มันจะไม่ว่าง และการงานนั่นก็จะดีจะทำงานได้ดีทำงานได้ผลดีและจะมีความสุขในการทำงานนั่นด้วย นี่เรียกว่าทำงานด้วยจิตว่าง มันไม่มีทุกข์ เป็นความสุขไปในตัว แล้วงานนั่นก็มีผลดีด้วย เนี่ยจิตว่างที่ถอดรูปออกมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่คนอันธพาลมันไม่รู้จัก มันรู้จักแต่จิตว่างอันธพาลของมันเอง สำหรับที่จะแก้ตัวไม่ต้องรับผิดบ้างแก้ตัวต้องจะบุกรุกคนอื่นบ้างอะไรบ้าง นั่นมันไม่เกี่ยวกัน นั่นมันจิตว่างอันธพาลของคนเหล่านั้น ที่เขาด่าอาตมาสาดโคลนก้อนเบ้อเร่อมายังอาตมาเรื่องจิตว่าง มันเป็นจิตว่างอันธพาลของเขาเองอาตมาไม่เคยสอนอย่างนั้นไม่เคยแนะนำอย่างนั้น สอนแต่เรื่องจิตว่างตามแบบของพระพุทธเจ้า ว่าเธอจงเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง ว่างจากอะไรก็ว่างจากความหมายแห่งตัวกูของกู เมื่อไม่มีอะไรมีความหมายตัวกูของกูแล้วจิตมันก็ไม่รู้จะยึดถืออะไรมันก็ไม่ยึดถือมันก็ว่าง นี่คือจิตว่าง ไม่มีตัวตนแล้วความตายก็ทำอะไรท่านไม่ได้ มันไม่มีตัวตนที่จะตาย มัจจุราชก็หาตัวท่านไม่พบ เพราะท่านมันว่างไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นตัวตนหรือของตน ความตายนี่มันจะ ไม่มี ความหมายได้ก็ต่อเมื่อมันมีอะไรเป็นตัวตนของตน เราอยู่ด้วยจิตที่ปราศจากความมั่นหมายว่าตัวตนว่าของตนความตายก็จะไม่พบกันกับจิตนี้ มันจึงตายโดยที่ไม่มีความตาย มีแต่การปรุงแต่งเปลี่ยนแปลงตามกฎอิทัปปัจจตา ไม่มีตัวกูผู้ตายไม่มีตัวตนที่ไหนจะตาย ก็เลยไม่กลัวความตาย ฉะนั้นอะไรอะไรที่เป็นนิมิตแห่งความตาย ผ่านมามันก็ไม่กลัวมันก็ไม่สะดุ้งมันก็ไม่หวาดเสียวขนมันก็ไม่ลุกขึ้นมาเพราะความกลัวใดๆนี่เป็นลักษณะของผู้ที่มีจิตว่าง ว่างน้อยก็เป็นสุขน้อยว่างมากก็เป็นสุขมากว่างที่สุดก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง ในความหมายว่าถอนอัตวาทุปาทานได้หมดสิ้นถอนอัตตานุทิฏฐิได้หมดสิ้นก็เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง นี่ธรรมะสูงสุดของพระพุทธเจ้าก็คือเรื่องความว่าง ที่มีอยู่ในจิต ที่ได้มองเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้วว่าไม่มีอะไรที่มีความหมายแห่งตัวตนหรือของตน นั่นเป็นธรรมะสูงสุดจริงก็ยืนยันว่าเรื่องสุญญตาเป็นเรื่องสูงสุดในพระพุทธศาสนา แสดงความเป็นเช่นนั้นเองเช่นนั้นเองว่างจากตัวตนว่างจากตัวตน ไม่มีที่ตั้งแห่งกิเลสกิเลสเกิดไม่ได้ อ้าวข้อเท็จจริงมีเท่านี้